ตุ่ม ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอา เอนี้ออกครับ เป็นพวกเอ่อเราจะเอาสายสายเวทหรือสาย damage ออกนะทุกคนลบทิ้งออกไปนะครับนะ ก็ให้ทุกคนทำการมาฝั่งนี้ครับที่กันตรงนี้ใช่ไหมมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็เดินตามผมมาเลยนะครับ ตับตับตับ นี่ครับ คือตรงนี้เลยนะครับนะ ซึ่งมันก็จะถามว่า เอ่อคุณคุณอยากจะเอาไอดีที่เราเป็นสายสายเวทออกใช่ไหม แล้วกด yes ไปครับ แต่ผมเนี่ยไม่เอาออกนะครับนะ ซึ่งผมจะมีคำเตือนอย่างหนึ่งนะทุกคน เมื่อทุกคนทำการกดเอาออกเสร็จปุ๊บ มันจะไม่มากลับเข้ามาในกระเป๋านะครับ มันจะหายไปเลยทุกคน หายไปจากช่องกระเป๋าเลยนะครับ แบบหายตัวไปเลยครับทุกคน ซึ่งวิธีการที่จะเอามาใหม่ใช่ไหมครับ คือทุกคนอ่ะต้องมาฟาร์มใหม่ครับทุกคน ใช่ครับ ทุกคนต้องมาฟาร์มใหม่ คือฟาร์มเก็บแล้วก็ craft ใหม่อะไรพวกนี้ทุกอย่างหมดเลย ใหม่หมดเลยครับ ผมเลยแนะนำนะครับนะว่าให้ทุกคนทำการเลือกสายดีๆนะครับ ที่เราจะเป็นสายโทจิหรือสายสายเวทก็ให้แนะนำเลือกดีๆนะทุกคน ไม่งั้นคุณจะพลาดเลยนะครับนะ เข้ามาคุยตรงนี้ปุ๊บ กดปุ๊บเอาออกแล้วก็หายไปเลยนะครับนะ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับสอนวิธีการ เอาไอ เอ่อพวกสายเวทสายอะไรต่างๆ สายสายเวทหรือสายโทจิออกนะครับนะโอเคมีประมาณนี้เลยครับใจที่ชอบคลิปนี้หรือกดไลค์กดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยนะครับก็ see you again นะครับผมบ๊ายบาย